เรามาถึง cappadocia นะครับ พอดีจังหวะกับที่เขามีแข่ง น่าจะเป็นรายการ trail นะฮะดูจากอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ รองเท้านะอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ landscape นี่น่าจะเป็นการวิ่ง trail นะฮะ อันนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมง บ่ายโมงแล้วนะฮะ ก็ยังวิ่งกันอยู่คิดว่า ระยะก็น่าจะ <laughs> ไกลอยู่ฮะ เพราะว่า บ่ายโมงแล้วยังวิ่งกัน บ่ายโมงแล้วยังวิ่งกันอยู่เลยนะครับ ยังไม่เข้าเส้นชัยนะครับมีคน ส่งกำลังใจกันให้ตลอดนะครับ Bravo <laughs> น่าจะเป็นเลยเจี๊ยบ น่าจะเป็นรายการ trail อะไรสักอย่างนะ นี่นะฮะวิ่งลงมา downhill กันมาใหญ่เลยนะครับ downhill กันลงมานะฮะ downhill กันลงมานะครับ นั่นเป็นเรียกว่าวิ่ง trail ฮะ downhill ลงมานะครับ โอเคไป โอเค ให้ดู <laughs> นะครับว่าเรามาที่นี่ก็ยังเจอคนวิ่ง trail อยู่